เลยกระเดียน ไปเลย The Void Snap เลย Snap เลยครับพี่ จะยอมไหม จะยอมหรือเปล่า <laughs> ไม่เอาไม่เอาเราไม่ใช่คนแบบนั้น คุกเข่าไป ไม่ต้องเปิดสองใบนั้นน่ะ แน่ ก็แบบนี้คือเราเล่นตันไม่ได้ปะ คนแย่ คือ Miracle Run มาเพื่อน เพื่อน Miracle Run แบบไป หกจี้ ขอเด็ดเด็ด โบ๊ะพระเจ้า เลยเชื่อเอ้ย ชนะเฉย ชนะเฉยเลย เราเจอเซเรบ หมูเด้ง เดี๋ยวเจอแน่เดี๋ยวเจอแน่เจอผมร้องเพลงแน่ มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งไปแล้วหนึ่ง ไปหมูเด้งไปอีก ปุ๊บ มามามาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง ไป หมูเด้งไปอีก เอาไปดูเลย อย่าบอกนะเพื่อน โมเบียส ลัมเบ เชื่อ7โอเคชนะ มามามาหมูเด้ง ไปครับกอบลิน อารอน่า พลีตันมาได้ไหมครับ เราเล่นเด็กโมป่ะ ลำไย ที่ตัดมา โอ้เจอตัวเบิ่มเบิ่ม ไอโบ มา อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดครับ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด Come on man เกิด